ชายชราคนหนึ่งที่เพิ่งขึ้นรถบัสกำลังยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆผู้หญิงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ คุณป้ายืนอยู่ที่นั่น และพูดสองสามคำดังคุณไม่ทราบวิธีการให้เก้าอี้แก่ผู้สูงอายุนั่งรอผู้หญิงคนนี้ยังคงแซงทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเลย คนในรถทั้งหมดกำลังมองมาที่เธอ ชายชรากล่าวว่าที่นั่งนี้ ฉันให้ทานแก่เธอป้าคนนี้โกรธมากจึงพยายามดุด่าผู้หญิงที่เก้าอี้ แต่หญิงสาวยังคงผ่อนคลาย และบอกว่า ถ้าคุณต้องการนั่งก็นั่งด้วยกัน ชายชราประหลาดใจ และคนข้างๆก็โกรธ ลำทุยังดูเหมือนจะไม่ได้ยินอะไรเลย แต่เธอไม่รู้ว่าสิ่งนี้ถูกบันทึกโดยเด็กฝึกอย่างลับๆ ลำทุก็ลงสู่จุดหมาย เด็กฝึกหัดวิ่งตามมาถามเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในรถ ขอถามว่าทำไมคุณไม่ยอมเสียสละที่นั่งบนรถบัสลำทุตอบอย่างเย็นชาไม่ชอบให้ที่นั่งกับใครก็เลยไม่ให้เด็กฝึกหัดกลับไปที่สถานีวิทยุทันทีนำวิดีโอไปให้ผู้ตัดต่อ ผู้ตัดต่อดูวิดีโอจบโดยมีวงตาสองข้างสว่างขึ้น นี่จะเป็นข่าวร้อนแน่นอน เธอจัดคนทันที คืนนี้ต้องลงข่าวนี้ก่อน อันที่จริงในช่วงชั่วโมงทองของการออกอากาศเรื่องราวบนรถบัสทำให้เกิดพายุในสังคมออนไลน์ เมื่อรายการออกอากาศสถานีได้รับ หนึ่งแสนสามหมื่น ข้อความ เพื่อนร่วมงานตื่นเต้นมาก ผู้นำยังยกย่อง นอกจากนี้เขายังบอกกับผู้ตัดต่อ ด้วยว่าในขณะที่ข่าวยังคงร้อนแรงก็ต้องเป็นประเด็น ผู้ตัดต่อที่มีประสบการณ์เรียกกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเพื่อหารือ เธอยังเตือนผู้เชี่ยวชาญด้วยว่าหากมุมมองไม่ตรงกันเราสามารถพูดในทางตรงกันข้ามได้ เราต้องโต้เถียงกันเราไม่ได้รับอนุญาตให้ยืนอยู่ข้างเดียว ผู้เชี่ยวชาญสองคนเริ่มโต้เถียงกันอย่างเร่งรีบเรื่องนี้ดึงดูดความสนใจของสาธารณชน ข้อมูลของผู้หญิงคนนั้นก็ถูกดึงออกมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน บนอินเทอร์เน็ตมีภาพข้อมูล และคำสาปคำหยาบคายทุกประเภทในโลก ลำทุตื่นตระหนก เธอเป็นเลขาของเจ้านายที่ บริษัท จดทะเบียนแห่งหนึ่ง ก่อนเกิดเหตุเธอสุขภาพไม่ค่อยดีจึงขอลาออกจากงาน เจ้านายได้ยินก็ตะลึงทันทีเธอไม่เคยขอลาออกจากงานมาก่อน รอให้งานเสร็จแล้วค่อยคุยกันเรื่องนี้ลำทุ พูดว่าฉันรอไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันอยากลาออกเจ้านายเข้าใจแล้ว เจ้านายถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ หลงรักหรอแต่คาดไม่ถึงว่าลำทุร้องเสียงดัง มองเธออย่างน่าสงสาร เจ้านายก็ยิ่งอยากรู้ ปรากฏว่าเธอต้องการเงินหนึ่งล้านหยวน เจ้านายยิ้ม และช่วยเธอขึ้นมา สิ่งที่แก้ไขได้ด้วยเงินล้วนเป็นเรื่องเล็กน้อย เสร็จแล้วเขารับปากว่าจะให้เงินเพื่อช่วยเหลือแก่ลำทุ และเจ้านายยังช่วยเธอเช็ดน้ำตา เธอร้องไห้เบา เธอวางศีรษะลงบนไหล่ของเจ้านาย ในขณะนี้เสียงออดดังขึ้น ภรรยาของเจ้านายมาถึง ลำทุพยายามจะอธิบาย แต่เจ้าตัวไม่ยอมฟัง และเจ้านายไม่สนใจเพียงแค่ค่อยๆปิดประตู วันที่สองข่าวแพร่สะพัด ลำทุอธิบายให้เจ้านายของเธอฟัง เพราะเมื่อวานอารมณ์ไม่ดีฉันมีท่าทีแบบนั้นบนรถบัส เจ้านายบอกแค่ว่าไม่เป็นไร เงินฉันจะยังให้คุณ เขายังกล่าวอีกว่าทันใดนั้นฉันก็จำได้ว่าเธอไม่เคยเดินทางเพื่อธุรกิจกับฉัน มาก่อนลำทูไม่พูดอะไรขอเพียงเจ้านายอนุญาตให้เธอหยุดงานหนึ่งสัปดาห์ เจ้านายหัวเราะ และเห็นด้วย หลังจากออกไปลำทุก็ให้กุญแจห้องทำงานกับเลขาอีกคน เลขาคนนี้พูดพร้อมกับหัวเราะพี่ขอแค่วันหยุดสองสามวัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าพี่จะไม่กลับมา ไม่ใช่หรอแต่มือนั้นถือกุญแจซึ่งเก็บไว้ในลิ้นชักในโต๊ะ ลำทุเห็นเช่นนั้นไม่เพียง แต่ไม่เปิดเผย แต่ยังให้รายชื่อลูกค้าคนสำคัญของบริษัท แก่เธอด้วย แต่เธอไม่รู้ว่าหลังจากที่เธอออกไปจากประตูเลขาก็ยิ้มอย่างชั่วร้าย เธอพิมพ์ข้อความสองสามบรรทัดลงในคอมพิวเตอร์ และกดปุ่มตกลง กลายเป็นว่าเธอเป็นคนเอาข้อมูลของลำทูมาเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นลำทูก็ไปพบเด็กฝึกหัดคนนั้นลำทูต้องการขอโทษชายชราบนรถบัส วิดีโอถูกบันทึกอย่างรวดเร็ว เด็กฝึกหัดรีบกลับไปที่สถานีวิทยุ เมื่อเห็นว่าลำทูอารมณ์ไม่ดีจึงรีบบอกให้พี่ชายอยู่กับลำทู พี่ชายของเธอเป็นแฟนของผู้ตัดต่อนั้น เขาได้ยินเรื่องราวบนรถบัสแล้ว เขาบอกว่าเขาเข้าใจความทุกข์ของเธอช่วงนี้ ผมไม่ค่อยดีนะ ผมเป็นหนี้คนอื่นไม่คาดคิดว่าลำทุกเล่าเงินฉันช่วยคุณจ่าย ฉันจ้างคุณเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ฉันมีเงื่อนไขเดียว คุณต้องไม่เล่าเรื่องของฉันให้ใครฟัง นี่คือผู้หญิงที่ร่ำรวยไม่ใช่คนธรรมดา เจ้าของร้านถามว่าเธอต้องการซื้อนาฬิกาเรือนไหนไม่เพียง แต่ฉันต้องการซื้อเท่านั้นฉันซื้อนาฬิกาทั้งหมดที่นี่เจ้าของร้านก็ติดผู้หญิงรวยคนนี้ทันที แต่ตอนจ่ายเงินบัตรของเธอถูกล็อก เธอเปลี่ยนบัตรอีกครั้ง แต่บัตรยังคงถูกล็อก ปรากฏว่าวันก่อนเธอเห็นสามีของเธอ และเลขาอีกทน้อยอยู่ด้วยกัน เธอโกรธจึงติดต่อไปที่สถานีวิทยุและบอกว่าลำทุทำลายความสุขของครอบครัวเธอ เมื่อมีข่าวออกไปเลขาอีกคนต้องการโปรโมชั่นเธอจึงตั้งใจให้ลูกค้าคนสำคัญดูข่าว เจ้านายบอกลาหุ้นส่วนทางธุรกิจของเขา จากนั้นเขาก็ให้คนล็อกบัตรภรรยาของเขาทันที เมื่อเธอกลับถึงบ้านในตอนกลางคืนเธอบอกสามีของเธอ เธออยากจะไปซื้อนาฬิกาเพื่อขอโทษเขา แต่บัตรทั้งหมดถูกล็อก เขามองไปที่ภรรยาของเขา และพูดว่าฟังให้ชัดเจนคำขอโทษของคุณไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ในทางกลับกันลำทุก็ถูกสังคมออนไลน์ด่าและค้นหาสำหรับการไม่สละที่นั่งบนรถบัส เธอสามารถย้ายไปอยู่โรงแรมชั่วคราวเท่านั้น เธอต้องการใช้บัตรประจำตัวของไขคา จากนั้นเธอจะโอนเงินหนึ่งล้านหยวนไปยังบัญชีของเขา ไขคาเห็นด้วยอย่างมีความสุข กลับถึงบ้านเขาดูข่าวเกี่ยวกับบทความทำไมไม่โพสต์วิดีโอขอโทษของลำทุผู้ตัดต่อแค่พูดว่าคุณไม่เข้าใจหรอ เราแค่เติมน้ำมันลงในกองไฟ ถ้าฉันแก้ไขตอนนี้มันจะพิสูจน์ได้ว่าฉันผิด หรือยังไง รออีกไม่กี่วันแล้วดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ในขณะนี้ลำทูอยู่คนเดียวที่โรงแรม เธอไม่เห็นวิดีโอขอโทษของเธอ อินเทอร์เน็ตยังคงเป็นเพียงคำสาปแช่งแม้ บล็อกของเธอจะถูกแฮ็ก ภาพลักษณ์ของเธอถูกคนอื่นเยาะเย้ยลำทูรู้สึกสับสน เธอไม่มีทางนอนหลับ ตอนนี้เธอหมดหวังมากแม้แต่ยากล่อมประสาทก็ยังกินไม่ได้ เพียงแค่กินอีกครั้ง และโยนขึ้น ลำทุกกระสับกระส่ายทั้งคืนล้มคว่ำนอนไม่หลับ ในวันที่สอง ผู้ตัดต่อไปที่บ้านของเจ้านายเพื่อสัมภาษณ์ แต่เจ้านายไม่ต้อนรับกลุ่มจึงให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเชิญตัวออกจากพื้นที่ นักข่าวกลับบ้านไปเขียนบทความอีกครั้งล้อเลียนการกระทำของเจ้านายอย่างไม่เหมาะสม ชาวเน็ตเริ่มด่าเจ้านายอีกแล้ว ข่าวยังแพร่ไปถึงหูของเจ้านายอย่างรวดเร็ว แต่เจ้านายที่เป็นคนดังไม่อยากสร้างความเดือดร้อนมากกว่านี้ เขาส่งคนไปหาผู้ตัดต่อ เลขาถือโอกาสปรากฏตัวโดยบอกว่าเด็กฝึกหัดเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเขา เธอไปหาเด็กฝึกหัดจากนั้นแนะนำเจ้านายให้ทั้งสองคนได้พบกัน ประเด็นของเรื่องคือการเพิ่มเงินเพื่อให้เรื่องราวน้อยลง ปรากฏว่า บริษัทในเครือของเจ้านายต้องการทำวิดีโอโปรโมทแต่ไม่ต้องการให้พวกเขาถ่ายทำตราบใดที่พวกเขาช่วยให้คำแนะนำเจ้านายพูดถึงปัญหาบนรถบัสโดยเฉพาะบรรณาธิการของเธอทำงานได้ดีมากผมยังต้องการความช่วยเหลือจากเธอเมื่อขายคามาที่บ้านเพื่อมองหาลำทุแต่เธอก็กลายเป็นแบบนี้ขายคาถามเธอกลายเป็นแบบนี้เพียงเพราะคนแก่คุ้มค่ามันคุ้มค่าไหมลำทุและขายคาออกไปรับลมและถ่ายรูปแต่เธอก็ยังไม่พอใจ เธอต้องการให้ขายคาเล่นผจญภัยกับเธอขายคารู้สึกกลัวนิดหน่อยแต่ลำทุก็บอกว่าคุณยังต้องการเงินเดือนอยู่ไหมสองคนจึงเล่นเกมเดียวกันในที่สุดลำทุก็ยิ้มออกมาอย่างอิสระเธอขอให้ขายคาจ้างคนเลี้ยงมาช่วยเธอเพราะในสัญญาของทั้งสองคนขายคาอยู่เคียงข้างเธอเพียงเจ็ดวันเท่านั้นขายคาพบคนหนึ่งอย่างรวดเร็วตามกฎแค่ ไอ ดี ก็ใช้ได้แล้วจากนั้นลำทุเข้าไปแต่เจ้าของเพิ่งเห็นและจำลำทุได้เธอเป็นคนที่ไม่ยอมสละที่นั่งบนรถบัสใช่ไหมลำทุอกว่าแล้วไงเจ้าของบอกว่าเราไม่อยากดูแลคุณเพียงครู่เดียวนอกประตูก็เต็มไปด้วยผู้คนที่รอคอยลำทุไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเธอกล่าวว่าฉันอยากคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว เจ้าของแค่พูดว่าคุณยังมีปากที่แข็งแรงแต่คาดไม่ถึงว่าใครคาก็กลัวเขาบอกว่าคุณควรไปคนเดียวฉันอยู่ข้างนอกรอคุณอยู่ลำทุผิดหวังเมื่อได้ยินเช่นนั้นปรากฏว่าเธอเลือกคนผิดไปแล้วเธอเดินเข้าไปคนเดียวเพื่อเผชิญหน้ากับทุกคนวินาทีต่อมาผู้คนรายล้อมลำทุกล้องจำนวนนับไม่ถ้วนชี้มาที่เธอ เธอรีบบอกให้เขาขับรถออกไปแต่เขาก็ยังคงตะลึง เพราะมันสายเกินไปคุณสองคนจึงถูกถ่ายรูปเธอจ้างเขาอยู่เคียงข้างเธอเจ็ดวันแต่เขากลัวที่จะยอมแพ้เธอแค่บอกให้เขารับเงินแล้วไปเธอคิดว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดเขายังคงบอกอย่างหนักแน่นว่า เขารับเงินเพียงหกวันเขายังพูดอย่างหัวชนฝาว่าเป็นเพราะเธอเขาจึงได้รับความเสียหายมากขึ้น เธอเข้าหาเขาให้เงินเขามากขึ้นโดยบอกว่าเป็นค่าตอบแทนเขาไม่มั่นใจเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วเขารู้สึกสะเทือนใจเขาบอกว่าจะปกป้องเธออีกหนึ่งวันลำพูบอกแค่ว่าได้เราจะไปเล่นที่ชานเมืองในวันพรุ่งนี้ แต่รูปถ่ายของทั้งสองได้ถูกโพสต์ทางออนไลน์แล้วผู้ตัดต่อเห็นอย่างรวดเร็วและโทรหาเขา ทุกอย่างพังแล้วเขาตื่นตระหนกก่อนด่าลำทูอย่างเมามันทั้งหมดเป็นเพราะเธอตอนนี้ถ้าฉันกระโดดลงไปในแม่น้ำฉันก็ไม่สามารถกำจัดบาปของฉันได้แต่เธอก็พูดประโยคหนึ่งอย่างใจเย็นเธอไม่ต้องโกรธฉันเขาจ้องมองเธอและพูดว่าเธอบ้าไปแล้วได้ยินแบบนั้นลำทุพังจริงๆเธอบอกว่าใช่ฉันป่วยจริงๆพอใจไหมปรากฏว่าเช้าวันนั้นเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย แพทย์กล่าวว่าเจ็ดวันต่อมาเธอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเดิมทีเธอตั้งใจจะยืมเงินหนึ่งล้านหยวนจากเจ้านายของเธอเพื่อการรักษาพยาบาล แต่เธอเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อค้นหาและตระหนักว่าโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายได้ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังเป็นเด็กกำพร้าในความตื่นตระหนกไม่มีใครอยู่ข้างเธอขึ้นรถบัสอย่างคลุมเครือในช่วงสุดท้ายของชีวิตจนถึงตอนนี้เธอเป็นเด็กดีมาตลอดเรียนดีมีความสำเร็จ เธอแค่อยากหาความสุขเล็กน้อย ก็เลยทำแบบนั้นใครคาดคิดว่าการกระทำของเธอในครั้งนี้ก่อให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่ชาวเน็ตจากนั้นเธอก็เอาผลการทดสอบขว้างใส่พวกเขาตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อโทรหาผู้ตัดต่อ เขาไม่ได้อธิบายเขาบอกแค่ว่าเขาจะอยู่เคียงข้างลำทูอีกหนึ่งวัน เขาไปกับเธอที่โรงพยาบาล ก่อนจะเข้าไปในห้องทรีทเมนต์เธอพูดว่าฉันเข้าไปในห้องนะเขาตระหนักบางอย่างอีกครั้งอย่างใจเย็น เขาวิ่งเข้าไปในห้องทรีทเมนต์แต่ไม่พบใคร เมื่อตำรวจมาถึงลำทุได้ฆ่าตัวตายแล้ว ทุกอย่างจบลงทุกคนก็เสียใจ เจ้านายเสียใจที่เขาไม่สนใจพนักงานของเขา ไข่คาเสียใจที่ไม่ได้ใส่ใจเธอ เด็กฝึกหัดรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้โพสต์วิดีโอขอโทษอื่นของเธอ เพื่อนร่วมงานยังเสียใจที่โทษตัวเองที่ต่อต้านเธอแบบนั้น หลังจากทราบเรื่องนี้ผู้ตัดต่อจึงต้องถอนข้อมูลออก เธอเองก็เสียใจเช่นกัน แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป เธอถูกไล่ออก เธอสูญเสียทั้งงาน และคนรัก มีใครรู้บ้างว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่ทุกคนที่เสียใจ แท้จริงคำพูดทางเดียวเป็นตัวการ มันบังคับลำทุกเข้าสู่ทางตัน ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาเสียใจเหมือนกันไหม แต่อย่างที่ฉันเดาได้พวกเขาคงลืมไปแล้ว จำคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนอื่นไม่ได้ เริ่มเรื่องอื่นต่อไป ไข่คาใช้ชื่อของลำทุ และนำไดอารี่เจ็ดวันสุดท้ายของเธอออกไปข้างนอก ฉันต้องผ่านวันแห่งความสุขที่เหลืออยู่ ทุกนาทีต่อวินาที เขาต้องการใช้รอยยิ้มของเธอปลุกทุกคน อย่าตัดสินบุคคลโดยการกระทำอย่าคิดว่าตัวเองชอบธรรม คำพูดสามารถทำให้คนมีความสุข แต่ก็สามารถฆ่าคนได้เช่นกัน แล้วความเสียใจสามารถเปลี่ยนชีวิตของผู้คนได้ไหม สายตา และคำพูดของทุกคนเพียงพอที่จะทำให้คน คนหนึ่งตกอยู่ในหลุมพราง และเราทุกคนรู้ดีว่าความเป็นจริงมักจะเป็นเช่นนั้น คุณลองคิดว่าถูกต้องไหม ภาพยนตร์ที่นี่เป็นตอนจบ ขอบคุณทุกคนที่รับชม พบกันใหม่ตอนหน้าครับ บาย